การจดนิติบุคคลระหว่างบริษัทและห้างอะไรที่จะช่วยคุณให้ปลอดภัยจากสรรพากรมากกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ เมื่อทำไปแล้ว ถ้าในอนาคตเกิดเป็นหนี้กับทางกรมสรรพากรขึ้นมา การทำธุรกิจในรูปนิติบุคคลแบบไหนจะช่วยคุณให้ปลอดภัยได้อย่างแท้จริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณก็ต้องมาดูว่าข้อดีของการจดห้างมันมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งจดห้างดีเพราะว่าสองคนก็จดได้แล้ว มันง่ายแค่ทำกันในครอบครัวสามีภรรยาจูงมือกัน ก็สามารถไปจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดได้แล้วข้อสอง การตัดสินใจมันง่ายมาก จะทำอะไรก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องมากังวลว่าจะมีใครมาค้านไม่เห็นด้วย ข้อสาม ถ้าห้างทำธุรกิจแล้วขาดทุน คุณยังสามารถนะคะที่จะนำผลขาดทุนนะคะไปใช้เครดิตภาษีได้ถึง ห้า ปีค่ะ และถ้าคุณนะคะทำธุรกิจในรูปของบริษัทมันมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ การทำธุรกิจในรูปของบริษัทนะคะมันสร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่า เพราะคุณจะมีผู้ถือหุ้นถึงสามคน ข้อสองอะค่ะ กรณีที่บริษัทเกิดทำธุรกิจแล้วขาดทุนนะคะ คุณจะรับผิดชอบเพียงแค่ไม่เกินเฉพาะมูลค่าหุ้นที่คุณลงเท่านั้นข้อสาม กรณีที่บริษัททำธุรกิจแล้วขาดทุนนะคะ คุณสามารถนำผลขาดทุนนะคะ ไปใช้เครดิตภาษีได้ถึง ห้า ปีเช่นเดียวกันกับห้างค่ะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงอะคะ อาจารย์นวล ง่ายๆค่ะ ความแตกต่างของมัน ถ้าวันนี้อะค่ะ คุณจดทะเบียนในรูปของห้างหุ้นส่วนจำกัด A แล้วคุณก็มีนายกและนายข โดยนายกเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด ส่วนนายขเป็นหุ้นส่วนจำกัดความรับผิด ถ้าเกิดหนี้กับทางกรมสรรพากรมาสักสิบล้านห้างจะต้องรับผิดในหนี้จำนวน สิบ ล้านกับทางกรมสรรพากร และถ้าตรวจสอบทรัพย์สินของห้างแล้วปรากฏว่าไม่มีทรัพย์สินแล้ว สรรพากรเองก็สามารถที่จะไปตรวจสอบนะคะ ทรัพย์สินของนายกเพื่อมาชำระหนี้ของห้างจำนวน สิบ ล้านบาทได้ด้วยเช่นกัน เพราะนายกเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดค่ะและถ้าวันนี้อะค่ะ คุณทำธุรกิจในรูปของบริษัท B แล้วคุณก็มีนายกนายขนายคเป็นผู้ถือหุ้นทั้งสามคน และผู้ถือหุ้นทั้งสามคนก็ชำระมูลค่าหุ้นครบหมดแล้ว และปรากฏว่าบริษัท B เป็นหนี้กับทางกรมสรรพากรขึ้นมาที่ สิบ ล้าน เมื่อบริษัท B เป็นหนี้สรรพากรสามารถตรวจสอบทรัพย์สินของบริษัท B เพื่อมาชำระหนี้ภาษีอากร แต่สรรพากรจะไม่สามารถที่จะไปยุ่งกับผู้ถือหุ้นนายกนายขนายคเพราะชำระมูลค่าหุ้นครบแล้วได้และก็นี่อะค่ะจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าณวันนี้คุณควรทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลแบบไหนที่ช่วยคุณให้ปลอดภัยจากสรรพากรจำไว้ว่าอย่าเพิ่งจ่ายภาษีถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ และถ้าคุณอยากได้สาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ